ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ฟ้ากับเหว นายกหญิงญี่ปุ่น กับสองนายกหญิงตระกูลชิน ญี่ปุ่นเพิ่งจะได้นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์การเมืองของญี่ปุ่น ชื่อซานาเอะทาคาอิจิ วัย หกสิบสี่ ปี หัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือ แอล ดี พี ซึ่งเป็นพรรคอนุรักษ์นิยม โดยได้รับความเห็นชอบเสียงข้างมากจากรัฐสภา ทั้งสภาสูงและสภาล่างให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ หนึ่งร้อยสี่ ของญี่ปุ่น สำหรับบ้านเรานั้นมาก่อนญี่ปุ่น เพราะของเราได้นายกรัฐมนตรีหญิงจากตระกูลชินวัตรมาแล้วสองคน คือยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับแพทองธารชินวัตร แต่เมื่อเปรียบเทียบที่มาที่ไปกันแล้ว แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะของญี่ปุ่น แม้จะเพิ่งมีนายกรัฐมนตรีหญิงเป็นครั้งแรก หากแต่การก้าวขึ้นสู่อำนาจบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของนางซานาเอะทาคาอิจิ ไม่ได้มาโดยเส้นทางลัด เธอเคยเป็นสสมาแล้วสิบสมัย นอกจากนั้นยังเคยดำรงตำแหน่งระดับสูงในรัฐบาล รวมถึงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงทางเศรษฐกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและการสื่อสาร ส่วนบ้านเราไม่ต้องผ่านเส้นทางอะไรมาทั้งสิ้น แต่ขึ้นสู่อำนาจได้เพราะมีนามสกุลชินวัตร และมีพรรคการเมืองเหมือนบริษัทจำกัดของตระกูลชินวัตรที่มีทักษิณชินวัตรเป็นเจ้าของผู้ก่อตั้งในทางพฤตินัย ดังนั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เป็นน้องสาวและแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นบุตรสาวของทักษิณ จึงสามารถดำรงตำแหน่งนายกโดยไม่ต้องผ่านการพิสูจน์เกี่ยวกับภาวะความเป็นผู้นำ หรือมีคุณสมบัติพิเศษอะไรมารองรับ ทั้งด้านความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ขณะทันที่ ขณะที่นางซานาเอะทาคาอิจิไม่มีเส้นทางลัดให้ก้าวเดิน ต้องผ่านเส้นทางต่างๆด้วยความรู้ความสามารถ ตลอดจนประสบการณ์และความมุ่งมั่นของตนเอง เริ่มจากลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในวัย สามสิบสาม ปี แต่ด้วยความที่ลงสมัครในฐานะผู้สมัครอิสระจึงพ่ายแพ้ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ซึ่งหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีเธอจึงประสบความสำเร็จจากการเลือกตั้งในปี สองพันห้า ร้อยสามสิบหก ก่อนจะเข้าร่วมกับพรรค แอล ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และก็ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสต่อเนื่องมาถึง สิบ สมัย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทาคาอิจิตัดสินใจลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค แอล ดี พี แต่พ่ายแพ้ฟูมิโอะ คาชิมิระ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เธอก็ยังไม่สิ้นความพยายาม สมัครลงชิงตำแหน่งอีกครั้ง ซึ่งก็พ่ายแพ้ชิเงรุอิชิบะอีกเช่นเคย ถึงแม้จะได้คะแนนเสียงสูงสุดในรอบแรกก็ตาม แต่สุดท้ายก็แพ้ให้กับชิเงรุ และในที่สุด ซานาเอะ ทาคาอิจิก็ประสบความสำเร็จได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรค แอล ดี พี เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังการลาออกของชิเงรุ อิชิบะ และได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาญี่ปุ่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ให้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่น ด้วยมติของสภาผู้แทนราษฎร สองร้อยสามสิบเจ็ด เสียง และมติของวุฒิสภา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เสียง หันกลับมาดูนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทย คือยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบแปด ของประเทศไทย ไม่ต้องมีภูมิหลังอะไรเลย ก็สามารถก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ได้ เพียงแค่มีนามสกุลชินวัตร และเป็นน้องสาวของทักษิณชินวัตร โดยใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบเก้า วันเดินหาเสียง หลังลาออกจากบริษัทในกงสีของตระกูลชิน และลงสมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทย โดยในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้มีมติ สองร้อยเก้าสิบหก ต่อ สาม เสียง งดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไม่เข้าประชุม สี่ ให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรวัย สี่สิบสี่ ปี เป็นนายกรัฐมนตรี โดยเสียงส่วนใหญ่เป็นเสียงของสสพรรคเพื่อไทย ที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา สองร้อยหกสิบห้า คน จากจำนวนสสทั้งหมด ห้าร้อย คน และพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลผสม หก พรรค ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดที่ถูกชักใยโดยทักษิณผู้เป็นพี่ชาย ซึ่งหลบหนีโทษคดีทุจริตอยู่ในต่างแดน ด้วยความที่ไร้ความรู้ความสามารถและขาดประสบการณ์ การบริหารราชการแผ่นดินจึงมีแต่ความผิดพลาด ถูกจับผิดแม้กระทั่งการสะกดคำในภาษาไทย ที่มักจะอ่านและพูดผิดอยู่ตลอดเวลา หรือแม้แต่การเรียกชื่ออำเภอและจังหวัด นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยผู้นี้ ถูกศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานมีส่วนใช้อำนาจแทรกแซงการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีจากตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ เพื่อเป็นการเอื้อประโยชน์ให้พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รวมเวลาอยู่ในตำแหน่งได้ สอง ปี เก้า เดือน สอง วัน นอกจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ยังถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาจำคุก ห้า ปีไม่รอลงอาญา จากคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และเวลานี้อยู่ระหว่างหลบหนีโทษ ขณะเดียวกันจากคดีทุจริตดังกล่าวนี้ศาลปกครองสูงสุดก็เพิ่งจะมีคำวินิจฉัยสั่งให้ยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าเสียหายให้แก่กระทรวงการคลังจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาทเศษ นายกรัฐมนตรีหญิงของไทยจากตระกูลชินวัตรอีกคนหนึ่งคือแพทองธารชินวัตร ที่ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยได้ด้วยวัยเพียงแค่สามสิบแปดปี ก็เพราะนามสกุลชินวัตรและเป็นบุตรสาวของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ส่วนคุณสมบัติอื่นใดต้องถือว่าไม่ผ่าน เพราะว่าไร้ทั้งสติปัญญาและอ่อนด้อยความรู้ความสามารถขาดประสบการณ์ไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เนื่องจากเป็นผู้บริหารระดับสูงแต่เพียงในนามของบริษัทกงสีในเครือตระกูลชิน ที่บิดามารดาสร้างไว้ให้เสร็จสรรพแล้ว และในที่สุดก็ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากการถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งโดยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฐานมีพฤติการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง จากกรณีคลิปอัปยศ ในการสนทนาทางโทรศัพท์กับฮุนเซนทรราชแห่งเขมร จากการถูกร้องของ สามสิบหก สว ซึ่งกล่าวโดยสรุปจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็คือ ด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวของตระกูลชินกับตระกูลฮุน จึงเห็นประโยชน์ของกัมพูชามากกว่าผลประโยชน์ของประเทศไทย และยังทำให้เสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของแพทองธารด้วย สรุปแล้ว แม้ว่าญี่ปุ่นจะได้นายกรัฐมนตรีหญิงขึ้นมาบริหารประเทศภายหลังประเทศไทย ซึ่งไม่เพียงแต่เส้นทางทางการเมืองจะแตกต่างกันไม่เหมือนกันแล้ว ของไทยยังก้าวไปในทางที่ถูกประวัติศาสตร์จารึกไว้ด้วยรอยมลทินที่มีประวัติด่างพร้อยด้วยกันทั้งสองคน ล่าสุดเพราะมลทินจากคลิปอัปยศของแพทองธาร ที่จะส่งผลไปถึงความเป็นโมฆะในการลงนามรับรองผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทย สำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น ยังทำให้แพทองธารต้องตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกลับไปเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยตามเดิม การเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็ไม่ต่างจากการเป็นทายาทเจ้าของบริษัทจำกัดในกงสีที่จะต้องรักษาพรรคเพื่อไทยไว้เป็นสมบัติของตระกูลชินวัตรต่อไป รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty